ทะเลาะกันทีไรอ่ะ นี่เขาโกรธเอาเป็นเอาตายทุกทีพัดก็ง้อผู้หญิงไม่ค่อยเก่ง นี่ก็รู้อ่ะว่าพัดเอาเงินไปลงทุนหมดแล้ว เห็นใจพัดบ้างทีนี้
ข่มขืน พูดอะไรอันนี้
เขาบอกว่าเขาข่มขืนผู้หญิงอะ
จัดการเลยชินภัทร ทำแบบที่ทำกับผู้หญิงคนนั้น
ละครคนละขอบฟ้าออกอากาศมาได้แล้ว1ตอนนะคะก็ได้เห็นที่มาที่ไปของตัวละครแต่ละตัวแล้วนะคะแล้วก็ได้เห็นอีกหนึ่งคู่ค่ะเรียกว่าที่จะมาเป็นปมมาสร้างเรื่องราวให้กับละครเรื่องนี้นะคะนั่นก็คือสันสนีแล้วก็พัฒนินค่ะวันนี้ทั้งสองคนที่รับบทบาทนี้มาอยู่กับเราแล้วนะคะมิ้นท์ณัฐวราและเขมนราวิทย์ค่ะสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ค่
ครับ
สวัสดี
ค่ะ สวัส
ะ
ครับ
ดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ
ค่ะเขมก่อนอื่นต้องแสดงความยินดีก่อนนะคะ
ขอบคุณมากครับ
เพิ่งรับปริญญาบัตรจากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตเมื่อวานนี้เอง
เมื่อวานนี้เองครับ
สดๆร้อนๆค่ะ
สดๆร้อนๆเลยครับใบปริญญายังร้อนอยู่เลยครับ
ยังร้อนอยู่เลย
เห็นบอกว่าโอ้โหลำบากมากกว่าจะได้เรียนจบมา
ก็ความลำบากเนี่ยมันอยู่ที่เวลามากกว่าครับคือเราต้องแบ่งเวลาระหว่างการทำงานกับการเรียนเนี่ยแล้วคือ
ค่ะ
งานก็แบบคือเราได้งานมาเป็นก้อนใหญ่เลยอย่างเงี้ย
ค่ะ
เรื่องยากที่สุดก็คือเรื่องน่าจะเป็นเรื่องของการแบ่งเวลาแหละครับแล้วก็ เรียนพร้อมเพื่อนนี่เกือบไปจบพร้อมแพทย์เหมือนกันเพราะว่า
<laughs>
เพื่อนเรียนกัน5ปีแต่เราเรียน 5ปีครึ่งครับแต่ก็ยังโชคดีนะครับที่ว่ารับปริญญาพร้อมเพื่อนพอดี
ค่ะ เนาะต้องใช้ความเพียรแล้วก็ความตั้งใจมากกว่าคนอื่นอีกเนาะเพราะว่าเราต้องเรียนด้วยทำงานด้วยแต่สุดท้ายก็จบนะคะอย่างนี้
ใช่ครับ สุดท้ายก็จบครับ
ในเรื่องเนี่ยเป็นหนุ่มติดๆชื่อพัฒนินใช่ไหมคะก็ดูติดๆดูเซอร์เซอร์อย่างนี้ก็เหมือนกับในตัวจริงเลยจบมาเป็นหนุ่มสถาปัตย์เลยหรือเปล่า
ครับ ก็ไม่เหมือนมากครับคือพัฒนินเนี่ยจะมีความแบบมีความเนิร์ดมีความเรียบร้อยของตัวเองอยู่จะไม่ได้เซอร์เหมือนตัวผมเท่าไหร่ จะอับ จะแบบคล้ายๆแต่ว่า ไม่ได้เหมือนซะทีเดียวครับผม
อืม
เพราะว่าดูในละครนี่คือแบบดูเป็นตัวตนเขมนะผมใส่แว่นอะไรนี่คือใช่ตัวเขาเลยเนาะมินเนาะ
เหมือนเขาไม่ได้แต่งอะไรมาก มากองก็แบบอ้าวแบบนี้เลย
<laughs> เอาเปลี่ยน
พร้อมแล้วเหรอ
เข้าฉากเลย
ชุดนิดนึงอะไรอย่าง
อะไรอย่างงี้
ใช่
งี้เนาะแล้วทีนี้บทบาทมันท้าทายเรายังไงบ้างกับบทบาทตัวพัฒนินเนี่ย
<laughs>
บทตัวนี้ท้าทายยังไงบ้างก็คงเป็นเรื่องของความดราม่าของบทอะครับต้อง มันมีการฟาดฟันระหว่างตัวละครฟาดฟันกันในเรื่องของอารมณ์อยู่ตลอดเวลาครับแล้วมีต้องร้องไห้ดราม่าต้องสูญเสียเรื่องกับเรื่องแบบหนักๆอะไรอย่างเงี้ยครับในเรื่อง
แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่เห็นนะ
เรายังไม่เห็นครับเนื้อเรื่องมันจะค่อยๆเล่าไปเรื่อยๆจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆครับผม
ตอนนี้เราแค่ปูเรื่องให้รู้ว่า พัดกับนิเนี่ยเคยเป็นแฟนกันแต่ว่าก็ต้อง
ใช่
ใช่
ห่างกันเมื่อนิกลับมาเมืองไทยเนาะแล้วก็อาจจะแบบ
ใช่ครับมีเรื่องให้เข้าใจผิดกัน
อืม
เรื่องเงินเรื่องอะไรอย่างนี้ที่เขาต้องการเงินไปรักษาพ่อแล้วเราให้ไม่ได้
ถูกต้องครับ ใช่
ทีนี้ก็เลยมาเข้าทางทางนี้ค่ะ
คนนี้มิ้นท์นะครับเป็นศันสนีย์เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
โอ้ยเรื่องนี้ตอนแรกคือได้รับบทคือเรารู้สึกว่าแบบ เฮ้ยถ้าร้ายก็คือร้ายไปเลยเราเล่นได้
อืม
อืม
แล้วมันก็โอเคไม่มีอุปสรรคอะไรแต่ถ้าเล่นดีก็คือดีไปเลยเราเล่นได้แต่เรื่องนี้คือถ้าดูไปเรื่อยๆ
ค่ะ
เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของตัวละครว่าเฮ้ยจริงๆเขาไม่ได้ร้ายโดยที่ เกิดมาแล้วเขาร้ายแล้วเขาอิจฉาริษยาเพื่อนไม่ใช่เขาก็รักเพื่อนของเขาแ
อืม
อืม
ต่ว่ามันมีเหตุที่ทำให้เขาต้องเป็นอย่างนั้น
นั่นก็คือ
คนนี้
คนนี้
คนนี้นั่นเอง
เลย
นี่เอง
ค่ะก็
อืม
คือเหมือนจริงๆแล้วชีวิตเราอ่ะมันไม่ขาดอะไรนะคะ
ครับ
ค่ะ
คือบ้านก็รวยมีเงินจบนอกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยการที่
อืม
จริงๆแล้วเราเป็นคนที่ขาดความอบอุ่น พอฉันมาเจอผู้ชายคนนี้กลายเป็นแบบเกาะเลย
อา เออ
แล้วคือแบบเฮ้ยทุกอย่างคือไม่เอาอะไรแล้วอะค่ะคือทำทุกอย่างเพื่อผู้ชายคนนี้
คือเป็นสเปกเราว่างั้น
ใช่ใช่แล้วก็พอเราได้โกหกเรื่องแรกเนี่ย มันก็จะมีเรื่องที่2 3 4เพื่อที่เราปกปิดเรื่องโกหกเรื่องแรกอีกก็
อืม
ค่ะ
กลายเป็นโกหกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆซึ่ง จุดจริงๆที่ทำก็คือแค่ผู้ชายคนนี้คนเดียวเอง
เออ คือแค่อยากจะได้เขามาครอบครอง
อืม
ใช่ค่ะ
ไอ้แต่ว่าเราบอกว่าศันสนีย์เป็นเพื่อนที่ดีนะคะ
อือฮึ
หางานให้นี้แล้วก็เสนอเงินเดือนให้ด้วยใครอยากจะมีเงินเดือนเดือนละ100,000นี้ให้เป็นเพื่อนกับศันสนีย์ได้เลยโอ้โฮ
มี feedback ใน
ค่ะ
Twitter ในอะไรบ้างไหมครับแฮชแท็กอะไร
ก็มีแต่คนอยากเป็นเพื่อนกับสันค่ะ
อืม
บอกว่าสันโอ้สันเธอแบบใจดีมากหางานให้เพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ซึ่งคือ เราถึงบอกไงคะว่าเราไม่ได้ไม่อยากให้เพื่อนได้ไม่ดี
อืม
ครับ
คือตรงไหนถ้าเธอได้ดีเธอไปเลย
อา
แค่
ไม่ต้องกลับมา
แค่
แค่อยาก
แลกกับแฟนเธอนะ
ใช่
เออแค่อย่ามายุ่งกับผู้ชายคนนี้
ก็คือ ใช่ค่ะก็แอบคิดว่าเขาเป็นของเรานั่นแหละ
อืม
เออ
อืม
คนดูละครอาจจะคิดๆเอ๊ะเราเป็นเราเราจะยอมไหม เงินเดือนเดือนละแสนแล้วก็เอาแฟนไปเลยทีนี้บทนี้
<laughs> ค่ะ
ที่มิ้นพูดไปบ้างแล้วว่ามันท้าทายเนาะ
อือฮึ
ว่าแบบจะดีก็ดีไม่สุดจะร้ายก็เหมือนร้ายกั๊กๆมัน
ใช่ ใช่
มีความยากหรือมีความท้าทายในการทำความเข้าใจกับตัวละครตัวนี้ยังไงบ้าง
อืม อืมมันยากตรงที่เป็นคนเรียบร้อยค่ะ แต่ร้าย
หึ
<chuckles>
อืม
เดี๋ยวก่อนตอนที่เขาให้สคริปต์มาปึกหนาๆเนี่ย
อา ค่ะ
ตอนต้นก็อ่านก็เป็น character แบบเรียบร้อย
ใช่
แล้วพออ่านไปเรื่อยๆก็
เป็นคนเรียบร้อยแต่ว่าร้ายอะ
อืม
คือมันเล่นยากมากแล้วคือมันไม่ใช่ร้ายแบบอ้ายแบบร้ายออกมาให้เห็นมันคือแบบ
อืม
จะร้ายมันก็คือมันยังกักยังคุยกับพี่ดุลกับพี่หนุ่มกิจอยู่เลยว่าแบบเฮ้ยมันอึดอัดมากเลยแบบว่าไอ้ตัวเนี้ยเล่นแล้วมันเล่นยากแล้วก็ ต้องดูไปเรื่อยๆอะค่ะว่าทำไมมันถึงยาก
อืม เออ
ทำไมมันถึงปล่อยไม่ได้เพราะจริงๆพื้นฐานมันก็คือคนดี
ค่ะ
เออแต่ทำไมมันถึงทำแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ยังมีพัฒนาการอีกเนาะ ยังมีพัฒนาการของตัวละครตัวนี้ที่เราจะได้เห็นอีกใช่
ค่ะใช่ใช่ค่ะ
อืม
ไหมคะคือภายนอกก็ดูเรียบร้อยนิ่มๆนี่แหละแต่ว่าในความคิดของเขามากกว่าการแสดงออกอะไรก็ยังนิ่มอยู่แต่ในความคิดอะเนาะ
อืม ใช่ค่ะ อืม
เข้าฉากด้วยกันเป็นยังไงบ้างสองคนเยอะไหมคะเข้าฉากด้วยกันเยอะไหม
เยอะเยอะเยอะ
เยอะค่ะ
เออ
เพราะทั้งเรื่องเนี่ยส่วนใหญ่จะเข้ากับพี่มิ้นตลอดเลย
เข้าด้วยกันเพราะว่าไล่นางเอกกลับประเทศไทยแล้วเราก็ยังอยู่เมืองนอกด้วยกันอยู่
แล้วก็สมหวังกันที่เมืองนอกแล้วจบเลยไหมค่
ใช
อ่า
รับหรือยังไงครับ
ยังไม่จบครับต้องกลับมาเมืองไทย
ไม่ค่ะ ต้องกลับมา ต้องกลับมาตามแบบตามนางเอกกลับมาแล้วก็ เรื่องมันก็จะแดงขึ้นมาอีกว่าเฮ้ยเอาสรุปแล้ว
ยังไงวะเนี่ย
ยังไง
เออมันซ่อนไม่มิด
ทำไม
อ๋อมีอีก
นะ
มัน
เยอะมีอีกเยอะ
คือจริงๆแล้วเรากะจะกลับมาเคลียร์ทุกอย่างที่เมืองไทยนะไม่ได้นึกถึงนางเอกเลยนะแค่อยากมาแบบมาเคลียร์กับนางเอกว่าเออเลิกกันไปแล้วก็จบกันนะอะไรเงี้ยแต่ดันมารู้ความจริงซะก่อนว่าเอ้ามันไม่ใช่อย่างที่เราคิดนี่
อา
เหตุผลอะไรที่ทำให้เขาต้องเลิกกันเพราะ
หว่าอะไรเงี้ย
อืม
ใครอะไรเงี้ย
อืม
มาเจอตอว่าอย่างงั้น
มาเจอต่อเขาให้
การเข้าฉากด้วยกันเป็นยังไงอย่าง เขมเนี่ยก็ยังไม่อยู่ในวงการมาไม่นานเท่ากับมิ้นท์
ไม่ใช่
อืม
ใช่ไหมได้พี่มิ้นท์เขาแนะนำยังไงบ้างไหม
ก็ต้องขอบคุณพี่มินนะครับที่อดทนกับผมมาตลอด <laughs>
ไม่ใช่มีฉากหนึ่งอะคือมีฉากหนึ่งคือแบบตลกมากเป็นฉากที่แบบ love scene นะคะ
อืมของใครครับ
ของเราเนี่ยแหละ
โอ้โอเค
แล้วคือแบบมันเป็นฉากที่แบบมันค่อนข้างที่จะ love scene เยอะเหมือนกันค่ะ
เออฮะเออฮะ
อืมๆ
แต่ว่าเราเป็นฝ่ายรุกอะ เข้าใจปะ
<laughs>
แล้วคือแบบว่าแล้วคือแบบเราก็ลุกแบบ ก็ใกล้
เออเขา
อาๆ
ชิดเขามากค่ะแล้วคือแบบพี่หนุ่มเขามิ้นก็ได้ยินเสียงวอตลอดเลยคือเราไม่ได้ลืมตาไง
เออ
แต่ว่าตัวเขาอะหลับตาตลอดซึ่งเราได้ยินเสียงวอพี่หนุ่มว่าเข็มลืมตาเข็มลืมตาซึ่งคือเข้าใจป้าว่าตัวมิ้นคือ ใสไปหมดแล้วอะคือแบบมันไม่คัดสักทีเพราะว่าเข็มไม่ยอมลืมตา
เออๆๆ คือใกล้ชิดแล้ว อ๋อ
คือ
คือคงจะเคลิ้มหรือ
ทำไม
ผมคิดว่าผมลืมตา
อะไรก็ไม่รู้หลับตา
ถึงไม่ลืมตา
แล้วนะผมก็ลืมแต่แบบไม่รู้ว่าทำไมมันอาจจะแว่นบังก็ได้ฮะเขา
เออเหรอ
คือคิดว่าฉากนี้คือแบบเทคเดียวพออะไรเงี้ยเพราะมันเขินมากเพราะมันใกล้กันมากค่ะคือ
อืม
อืม
แบบลมหายใจมันปะทะกันแล้วอะ
แล้วสรุปเบ็ดเสร็จใช้เวลาไปนานแค่ไหนครับ
โอ้ยก็นานเหมือนกันจนสั่งคัดเสร็จปุ๊บเข็มลืมตาไม่เป็นหรอ
<laughs>
<laughs> ลืมตาสิ
เขมอยากให้ถ่ายนาน
อ๋อ <chuckles>
อ๋อ
ๆ อาแล้วทีนี้การเข้าฉากกับคนอื่นๆเป็นยังไงคนที่เราต้องเข้าด้วยกันบ่อยๆนอกจากเขมแล้วของมิ้นท์คือใครคะ
<laughs> คือกับพี่เกดค่ะ
อืม
อืม
ซึ่งสนิทกันอยู่แล้วแหละเจอกันมาหลายเรื่องซึ่งแล้วในเรื่องนี้เป็น
อืม
เป็นญาติกัน
ญาติกัน
อืม
ใช่ก็เลยยิ่งอินไปใหญ่เลยเวลามีอะไรแล้วเราไปฟ้องเขาอะไรอย่างเงี้ยเราเลยได้รับความอบอุ่นเหมือนเป็นแบบพี่น้องจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็ เข้ากันแบบง่ายเลยค่ะ
อืมของเขมต้องเข้ากับใครอีกบ่อยๆคะ
ก็ของผมก็จะเป็นเข้ากับชนิกาครับชิปปี้แล้วก็มีพี่เกรซบ้าง
ค่ะ
ก็เวลาเข้าด้วยกันนี่ก็จะเป็นการแบบปะทะกันอย่างเดียวเลยกับพี่เกรซนี่ก็จะมีแบบชกต่อยกันตลอดเพราะว่า
อืม โอ้
เราพยายามจะไปดึงนางเอกกลับมาหาเราไม่ยอมอะไรเงี้ยพระเอกก็จะเป็นแบบใจร้อนก็จะแบบมีปากเสียงกันชกต่อยกัน
ค่ะ อืม
อืม
อืมเรื่องนี้ drama เยอะเนาะ
ดราม่าเยอะครับ
อืมมันมีหลายอารมณ์นะ
มีทั้งดราม่าในส่วนของนางเอกแล้วก็มีมาดราม่าคนนี้อีก
เออ
อืม
คือเรื่องนี้มีร้องไห้เยอะที่สุดเท่าที่เล่นมาเลยอะค่ะ
โอ้โฮ
เป็นตัวละครที่มันไม่ได้เปิดอะในเรื่องคือมันจะเป็นตัวที่เก็บก
อืม
ดตัวเองเป็นตัวที่แบบ มันเป็นสีเทาอะผู้หญิงสีเทาอะไม่ใช่ผู้หญิงสีชมพูที่แบบยิ้มแล้วโลกสดใสไม่ใช่ค่ะคือแบบ
อืม
ค่ะ
ชีวิตฉันทำไมมันเศร้าขนาดนี้อ่ะ
เออมีความซับ
ทนทุกข์
จริงใช่จริงๆคือ
ซ้อนเนาะ
อืม
มันอยู่ที่วิธีคิดอะค่ะจริงๆถ้าเราคิดอีกนิดนึงอะชีวิตจะเป็นคนที่มีความสุขมากแต่เราคิดไม่ได้
ค่ะ เออ
เพราะฉะนั้นเราได้อะไรจากบทละครบทนี้ครับจากศันสนีย์
ค่ะ
พอเล่นเสร็จเนี่ยมันรู้สึกโล่งเลยนะคะว่าเฮ้ยดีนะที่ฉันไม่ได้มีความคิดเหมือนตัวนี้
อืม
เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มาเล่นเป็นสันสินีอะรู้สึกว่าแบบ โลกมันมืดอะเพราะว่าตัวเขาเองอะพยายาม คิดแค่ว่าความสุขของฉันคือผู้ชายคนนี้จริงๆแล้วไปมองอย่างอื่นอะความสุขมันมีหลายอย่างมากรอบตัว
ค่ะ
อืม
เราซึ่งตัวนี้สอนเยอะมากตรงที่แบบถ้าเปลี่ยนความคิดอะค่ะชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว
อืม
เทียบความคิด
อาแล้วของเขม
ค่ะ
เขมล่ะครับ
ได้อะไรจากการเล่นละครเรื่องนี้บ้าง
ตัวของผมเนี่ยก็พัฒนีเนี่ยเป็นคนที่ทะเยอทะยานครับอยากจะประสบความสำเร็จจนบางที
ค่ะ
ไม่ได้มองคนรอบข้างว่าคนอื่นเนี่ยเขาต้องการอะไรบ้างมองแต่ความต้องการของตัวเองมันก็สอนให้ผมรู้นะครับว่าการที่เราจะไขว่คว้าอะไรมาเนี่ยมันต้องไปพร้อมๆกับคนรอบๆข้างครับ
อืม
สุดท้ายแล้วตัวละครตัวนี้มันสูญเสียหมดทุกอย่างทั้งคนที่ตัวเองรักแล้วก็
ค่ะ
ธุรกิจหรือว่าสิ่งที่เราฝันเอาไว้
เออ
อืม
สุดท้ายแล้วมันต้องกลับมามองตัวเองครับมองคนรอบข้างพ่อแม่ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
ค่ะ อืม
ที่จะแบบ มองแค่แบบความสำเร็จของตัวเองอย่างเดียว
อืมโอ้โฮชัดเจนมากเลยนะ 2ตัวละครนี้นะ
เออเรื่องนี้สะท้อนเยอะอยู่เหมือนกันเนาะ
ได้ค่ะ
อืม
กับการที่คนคนหนึ่งมองแต่ความสุขของตัวเองแล้วก็ไม่มองสิ่งรอบข้างอะนะครับ
อืมประทับใจอะไรอีกบ้างนอกจากการสวมบทบาทซึ่งโอ้โฮได้อะไรเยอะมากเลยทีเดียวบรรยากาศการถ่ายทำสถานที่ถ่ายทำนี่ต้องไปป่ายางกับเขาด้วยไหมคะ
ไม่ค่ะโชคดี <laughs> โชคดีไม่ต้องไปแบบว่าร้อนๆกับเขาซึ่งเราจะถ่ายอยู่ในที่สบายๆค่ะ
ไม่ต้องครับเราจะสบายๆ เราจะอยู่ในห้องอย่างเดียว
ค่ะ
อืม
อยู่เมืองนอกอยู่ในห้องอยู่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อืมใส่ชุดหนาวอยู่ตลอด
ใช
ใช่
เวลา
่ <chuckles>
แล้วประทับใจอะไรบ้าง
สวยงาม แล้วในห้องเปิดแอร์เปล่าครับเพราะบางกองถ่ายไม่เปิดแอร์ให้อ๋อโอ
เปิดแอร์ค่ะ โอ้ยแอร์เย็นเลยค่ะ
เย็นเจี๊ยบ
เค
ประทับใจก็เป็นทีมงานแล้วก็นักแสดงแล้วก็ตัวบทเนี่ยแหละค่ะที่ประทับใจเพราะว่ามัน ถึงแม้บอกว่าบทมันยากมากแต่ว่าเวลาถ่ายอะทุกอย่างมันไปได้ดีอะค่ะ
ค่ะ
แล้วมันไม่มีอะไรติดขัดอะไรเงี้ยซึ่งเราก็รู้สึกว่ามันเป็นการทำงานที่
อืม
เรา happy
อืม
อืม
ค่ะเขมประทับใจอะไรบ้าง
ก็คงเหมือนกับพี่มิ้นท์แหละครับว่า เราประทับใจทีมงานคือผมทำงานกับ Maker K มาหลายเรื่องแล้วครับ3 เรื่องแล้วครับก็ค่อนข้างที่จะ
ค่ะ
เวลาไปทำงานเรารู้สึกว่าเราไป อยู่ที่บ้านไปเป็นครอบครัวเดียวกับเขาอะไรเงี้ยก็รู้สึกมีความสุขครับแล้วก็ถึงการทำงานบางทีมันด้วยบทด้วยอะไรเองมันยากเขาก็
อืม
ทางผู้กำกับพี่ดุลเองเขาก็คอยสอนผมตลอดว่าเนี่ยควรจะทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้คอยเขาสอนอย่างผู้ใหญ่อะ
ค่ะ
สอนอย่างเข้าใจสอนอย่างใจเย็นบางทีเราเล่นไม่ได้หรือว่าอะไรเงี้ยเขาก็ให้คำแนะนำครับ
อา อืม
ก็รู้สึกดีฮะที่ได้เล่นเรื่องนี้ที่ได้รับโอกาสเล่นเรื่องนี้ครับผม
ค่ะ
ครับผม
คืนนี้ค่ะตอนที่2ของละครคนละขอบฟ้าจะได้ชมอะไรคะสันจะออกมาเปย์อะไรอีกไหมคะ
อืม
ก็คนก็จะได้เห็นมากขึ้นค่ะว่าเฮ้ยที่สันร้ายตั้งแต่ตอนแรกเนี่ย <coughs> เพราะอะไร คนก็จะอ๋อมันมีเหตุผลที่ทำให้เขาต้องเป็นอย่างนี้
อืม อา
แล้วตัวละครทุกตัวก็จะ พยายามมีปมให้เห็นละว่าคนนี้ทำไมเป็นอย่างนี้คนนี้ทำไมเป็นอย่างนี้
ครับ
อืมค่ะของเขม
ค่ะ
เข็ม
ตัวพัด
ก็ตัวพัดก็จะเป็นในเรื่องของ พยายามมาหาสันว่าพอดีสันเนี่ยเขาสนิทกับชนิกาก็พยายามมาหาสันอยู่บ่อยๆว่านี้เป็นยังไงบ้างติดต่อนี้บ้างไหมเราก็จะ คือไอ้ตัวเราเนี่ยมันเป็นคนแบบโลเลอ่อนไหวแบบ
อืม
ไม่หนักแน่นในตัวเอง
เป็นคน
ค่ะ
อะไรเงี้ยฮะ
หูเบาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ในของเรา
ค่ะ
มาก
ส่วนนี้ก็ต้องได้เห็นชีวิตของเขาตอนที่ไปอยู่ที่สวนยางเนาะ
ใช่
ใช
ว่าจะเป็นยังไง่บ้างจะปรับตัวเข้ากับที่นั่นยังไงจะไปได้ยินเรื่องอะไรมาอีกนะการอยู่กับนายหัวนะคะก็ติดตามกันในละครคนละขอบฟ้าคืนนี้ค่ะทางช่อง
อืม
3 และช่อง 33 ทุกวันจันทร์อังคาร 20:20 น.นะคะวันนี้ขอบคุณทั้งสองคนมากๆค่ะ
ครับ ขอบ
ขอบคุณ
ขอบคุณคร
คุณมาก
ค่ะ
ับ
ครับขอบคุณมาก
ขอบคุณนะ
ขอบคุณครับ
ครับ
คะ